ใครที่อยากมีบ้านในจังหวัดสงขลาเป็นเจ้าของได้ง่ายในราคาที่จับต้องได้เริ่มต้นไม่ถึงล้าน คลิปนี้พามาดูบ้านเพื่อข้าราชการให้มีบ้านอยู่พร้อมครอบครัวอย่างอบอุ่นและมั่นคงในชีวิต กับที่นี่ค่ะ โครงการบ้านสวัสดิการข้าราชการจังหวัดสงขลาจากการเคหะแห่งชาติ ตัวโครงการอยู่ใกล้ๆนิคมอุตสาหกรรมภาคใต้กม.10 ตำบลฉลุง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ เดินทางสะดวกเข้าออกโครงการได้ทั้งถนนสายเอเชีย และถนนเพชรเกษม จะเดินทางเข้าตัวเมืองหาดใหญ่ไปสนามบินหาดใหญ่อันนี้สะดวกเลยค่ะ หรือจะไปตัวเมืองสงขลาก็ง่าย ใกล้หน่วยงานราชการ รอบๆโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตครบ และอยู่ในระยะที่เดินทางเข้าถึงง่าย ทั้งโลตัสหาดใหญ่ ตลาดกิมหยง และโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ ร้านสะดวกซื้อใกล้ๆโครงการก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ที่นี่พัฒนาบนที่ดิน 56 ไร่กว่าๆ เป็นบ้านแฝด 2 ชั้น จำนวน 126 ยูนิต และบ้านเดี่ยว 2 ชั้น 2 แบบ จำนวน 365 ยูนิต รวมทั้งสิ้นจำนวน 491 ยูนิตค่ะ มีแบบบ้านให้เลือก 3 แบบ รองรับทุกรูปแบบของการพักอาศัย ในราคาเริ่มต้นไม่ถึงล้านบาท เริ่มจากบ้านแฝด 2 ชั้นหลังนี้ ที่ดินประมาณ 21 ตารางวา ฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ พร้อมส่วนรับแขก ส่วนรับประทานอาหาร และพื้นที่ซักล้าง หลังนี้ราคาเริ่มต้น 840,000 บาทค่ะ ประตูทางเข้าบ้านเป็นประตูกระจกบานสไลด์บานใหญ่ทำให้บ้านดูโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะสามารถรับแสงสว่างจากภายนอกได้อย่างเต็มที่ เข้าไปด้านในนะคะ พื้นที่จะเป็นแบบ Open Plan เปิดโล่งเชื่อมต่อถึงกันค่ะ โซนแรกจัดเป็นพื้นที่รับแขก วางโซฟา 2-3 ที่นั่งได้สบายๆ มีโต๊ะกลางและชั้นวางทีวีได้ หรือจะทำเป็นมุมนั่งทำงานเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ ถัดเข้ามาจะเป็นพื้นที่รับประทานอาหาร จัดวางชุดโต๊ะขนาด 2-3 ที่นั่งกำลังดีเลยค่ะ ใกล้ๆกันเป็นมุมครัวสำหรับจัดเตรียมอาหาร ส่วนประตูนี้เชื่อมไปลานซักล้างด้านหลังบ้านค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ที่ชั้น 1 นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานมีครบเลยค่ะ พื้นที่ชั้น 2 เป็นพื้นที่ของห้องนอน 2 ห้องค่ะ แบ่งเป็นห้องด้านหน้าบ้านและหลังบ้าน ห้องนอนด้านหน้าเป็นห้องนอนใหญ่ได้วิวหน้าบ้านค่ะ พื้นที่ใช้สอยในห้องเนี่ยกำลังดี วางเตียงใหญ่ได้เลย มีมุมสำหรับวางตู้เสื้อผ้าวางโต๊ะแต่งตัวได้ครบค่ะ ส่วนด้านหลังบ้านเป็นห้องนอนที่ 2 นะคะ ขนาดไม่ต่างกันมาก พื้นที่ใช้สอยภายในวางเตียง 3.5 ฟุตได้พอดี และจัดวางเฟอร์นิเจอร์อื่นๆเพิ่มเติมได้ค่ะ ส่วนหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ที่ดินเริ่มต้น 21 ตารางวา ฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ พร้อมส่วนรับแขก ส่วนรับประทานอาหาร และพื้นที่ซักล้างค่ะ หลังนี้ราคาเริ่มต้น 850,000 บาทค่ะ บริเวณด้านนอกสามารถทำสวนปลูกต้นไม้ได้รอบบ้านเลยค่ะ ด้านในนะคะ พอเปิดประตูเข้ามาเราจัดเป็นพื้นที่รับแขกด้านหน้าบ้านได้ ถัดเข้ามาก็จะเป็นโซนรับประทานอาหาร จัดโต๊ะขนาด 2-3 ที่นั่งกำลังดีค่ะ ใกล้ๆกันเป็นมุมครัว สามารถ built-in เคาน์เตอร์ครัวได้เลย ส่วนประตูนี้เปิดเชื่อมไปลานซักล้างด้านหลังบ้านค่ะ ใกล้ๆกันก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานมีครบเลยค่ะ ที่ชั้น 2 จะเป็นพื้นที่สำหรับการพักผ่อนมี 2 ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกจะอยู่โซนด้านหน้าบ้าน พื้นที่กว้าง วางเตียง 5 ฟุตกำลังดีค่ะ และจัดวางเฟอร์นิเจอร์อื่นๆเพิ่มเติมได้ ที่สำคัญมีหน้าต่างบานใหญ่ให้ด้วย ทำให้บรรยากาศดูโปร่งอยู่สบายเลยค่ะ ส่วนห้องนอนที่ 2 นะคะ ก็จะอยู่โซนด้านหลังบ้าน ขนาดห้องกำลังดีค่ะ วางเตียงขนาด 3.5 ฟุต ก็ยังมีพื้นที่เหลือๆสำหรับการจัดวางเฟอร์นิเจอร์อื่นได้อีกค่ะ สุดท้ายค่ะ หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นเช่นเดียวกันค่ะ แต่จะมีขนาดที่ดินใหญ่ขึ้นมา ที่ดินประมาณ 31.5 ตารางวา ฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ พร้อมส่วนรับแขก ส่วนรับประทานอาหาร และพื้นที่ซักล้างค่ะ ด้านหน้าบ้านตรงนี้มีพื้นที่จอดรถได้ 1 คันค่ะ หลังนี้ราคาเริ่มต้น 1,490,000 บาทค่ะ ตัวบ้านออกแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นทันสมัย รองรับการอยู่อาศัยของครอบครัวยุคใหม่ค่ะ ประตูหน้าต่างเป็นกระจกบานใหญ่ เปิดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ เข้ามาด้านในโซนแรกเป็นพื้นที่รับแขกนะคะ วางโซฟาขนาด 2-3 ที่นั่งกำลังดี อีกฝั่งจะจัดชั้นวางทีวีก็ได้ค่ะ ถัดมาเป็นโซนรับประทานอาหาร วางโต๊ะขนาด 4 ที่นั่งได้เลย และยังมีพื้นที่เหลือสำหรับวางเฟอร์นิเจอร์อื่นเพิ่มเติมได้ มีหน้าต่างระบายอากาศให้ทั้งด้านข้างและด้านหลังบ้านค่ะ เชื่อมต่อกันไปเป็นพื้นที่ห้องครัวขนาดกำลังดีค่ะ ประตูนี้เปิดเป็นลานซักล้างด้านหลังบ้านได้เลยค่ะ ใกล้ๆกันเป็นพื้นที่ของห้องน้ำค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานมีครบ พร้อมสุขภัณฑ์ทั้งอ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์และฝักบัวค่ะ ที่ชั้น 2 เป็นพื้นที่ของห้องนอน 2 ห้อง ห้องนอนใหญ่อยู่โซนด้านหน้าบ้านค่ะ พื้นที่ห้องกว้าง วางเตียงใหญ่ 5 ฟุตได้ มีมุมสำหรับวางตู้เสื้อผ้า วางโต๊ะทำงาน หรือโต๊ะแต่งตัวเพิ่มเติมได้ค่ะ ส่วนด้านหลังบ้านเป็นห้องนอนที่ 2 ค่ะ ขนาดไม่ต่างกันมาก ภายในห้องวางเตียง 3.5 ฟุตได้พอดี และจัดวางเฟอร์นิเจอร์อื่นๆเพิ่มเติมได้ค่ะ โครงการบ้านสวัสดิการข้าราชการจังหวัดสงขลาจากการเคหะแห่งชาติ ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการบ้านที่จะช่วยให้คนอยากมีบ้านได้มีบ้านในราคาที่จับต้องได้ง่าย เริ่มต้น 840,000 บาทค่ะ ที่สำคัญมีแบบบ้านให้เลือกตอบรับทุกรูปแบบการพักอาศัย จะอยู่คนเดียวหรืออยู่เป็นครอบครัวครบเลยค่ะ ใครสนใจโครงการติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center 1615 หรือ www.nha.co.th ค่ะ